สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงแล้ว หนูก็ตื่นมาว่างสิบโมงอาบน้ำสระผมนะคะ หนูก็ไม่รู้ว่าเบิ่งได้ว่ามันสิเป็นอีกบ่ อันนี้หนูทำตามสูตรที่พ่อพ่อแม่นี่มา ยังมีสะเก็ดอยู่เลย ที่อยู่ข้างนอกเลยแต่หนูสระผมสะอาดมากเลยนะคะ หนูสระไปประมาณจักเที่ยล่ะ ประมาณสระผมสามรอบครีมนวดนิดเดียวนะคะ ก็ลองเบิ่ง หัวหนูไม่มันนะคะ แต่มันมีรังแคไหม หนูก็เลยจักจีจังเลย <laughs> ค่ะ ตอนนี้เราก็อีพามาเบิ่งโดมว่าเป็นจั่งใดแหน่เนาะ ตอนนี้มื้อนี้นัดซ้อมเวลาบ่ายโมงนะคะ เป็นนัดทวนท่า แล้วก็ฮอดแต่อาบน้ำแล้ว วันนี้ใส่กางเกงยีนแล้วก็เสื้อกีฬานะครับ พ่อพ่อแม่แม่ในละซอกุ้งว่าสิมากินมาม่าแน่บ่าบรรยากาศตอนนี้อาจารย์นักดนตรีเขาก็ซ้อมอยู่นะคะ แต่บ่กล้าเข้าไปนะคะ บ่มีหมู่เข้าไปเนาะ อยากอายเขาเจ้า เขินเขาเจ้านะคะ บ่ค่อยลึงกันปานใด เพราะมีนักดนตรีมาใหม่ มีผู้เก่าอยู่สามคนนี่ล่ะ มันก็จำบ่ได้ นี่ ช่วงกลางคืนหนูพวกสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะไปซ้อมเวทีนู้นนะ ข้างนอกพู้น อันนี้ข้างในก็สิเป็นวงใหญ่นะคะ ซ้อม วันนี้ไม่มีพัสดุมาส่งเลย ตอนนี้รอพัสดุจากพ่อฮักนะคะ แต่มื้อนี้เขาเจ้าเพิ่นโทรมาว่า เออ เออพัสดุมันติดค้างอยู่สุพรรณพะนะ เขาบอกเพิ่นส่งไปผิดสาขาปะติ แล้วบัดนี้หนูก็ต้องได้ท้าอีกนะคะ พัสดุจากพ่อฮักลำพูนพ่อส่งขนมมาให้ แต่หากได้มาอีกเทื่อเดี๋ยวหนูจะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งด้วยค่ะ เสียงรถมาแล้ว รถครัวแน่เลย เสียงแม่แป๋ว แม่ไปสาย สวัสดีค่ะ
นำหาแม่ครัว
อ่า
สันเด้
<laughs> เขาก็บ่ายโมงนะคะจังออกมาซ้อม วันนี้มีทวนท่า วันนี้แกะไปแล้วเพลงหนึ่งนะคะ แกะแบบจบเพลงอ่ะ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับการแกะเพลง รถครัวมาแล้ว อะไรนี้ อ่า ใครเป็นคนขับเอ่ย อ่า โอ้ทำไมโชเฟอร์หน้าคุ้นๆคะ สวัสดีค่ะ มีหยังให้หนูถือซอยบ่ <laughs> พี่พลอยเหรอ หรือใคร สวัสดีค่ะ โอ้ย หนูก็กำลังสิมาหาเอามาม่า กูแต่งตัวเลิศแท้ล่ะมื้อนี้ เออ มีฮอดสี่สิบดีกรี <laughs> หยอกหยอกนะคะ อันนี้เขาเจ้าก็หัวแต่พากันไปซื้ออาหารเครื่องครัว น่ะ ผมหนูก็ทันได้แห้งอยู่ จ้ะ ความจริงผมยาวกว่านี้นะคะ แล้ววันนี้เมื่อนั้นหนูอาจจะแพ้เสียงในหัวหรือเปล่า แล้ววันนี้ก็ไปตัด มันโคตรเสียดายเลยหนูมานั่งเสียดายทีหลังเนี่ย แต่ก็ดีแล้วค่ะ มันผมแตกปลายออกเบิดเลยบ่เหลือจักอัน มันก็เหลือความยาวอยู่ส่ำนี้ แต่ก่อนยาวปานนี้เลยอีฮอดดากละฮอดดากได้ละฮอด ฮอด อันนี้เป็นอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มันอยู่ประมาณนี้
มาครับผมมาครับมามามา
ไปใช้จ้ะ
อ่าคุณพ่อ แอล ที กับอ่า วรบุตรครับผมมาเลยเด้อ
ตอนจะม่วงมาเนี่ย
หนูถ่ายคลิป
ตอนจะม่วงมาเนี่ย
จ้ะ
ตอนจะม่วง
บ่ายโมงครับ อ๋อในหนูนกซอยมานี่
ว้าบอกเป็นหยังนั่งถ่ายคลิปอ่านนี่ล่ะเด้อมาแล้วได้ ใครจะเมาก็เมานะครับวันนี้เงินหมื่นหมดแล้ว
อันนี้ว่าเรียงครับอันข้าวปุ้นก็บ่ได้สิก็สิบ่ได้กินนะนะ
<laughs>
ถ้าสิเมาก็เมาเงินหมื่นเบิดแล้วได้มื้อนี้
ได้กินผู้เดียวก็สองโลแล้วนะ
ให้หนูกินน้ำเนี่ยสัน
สิขายถ้วยละร้อยอยู่
<laughs>
ใครอยากกินขนมจีนนะครับถ้วยละร้อย
วันนี้มีขนมจีนป่ะจ๊ะ
อยากกินไหม
ปราดโถ
ไอ้แบบมันอยากกิน
อ๋อ
แม่พรอยากกินก็เลยว่าเออ มันได้ไปแล้วก็เลยว่าเฮ็ดเธอเดียว
ถ้วยเท่าไหร่คะ
โอ้ย มื้อหนาจะเอาของไอ้ มื้อหนาจะเป็นของไอ้โคกต้ม
อืม
เราจะกินต้มไก่เออบ่แม่นจะกินหนึ่งไก่
เบิ่งเบิ่งถือไปใส่
ได้รักมือนะครับพี่น้อง
ไป โอ้โหหญิงแกร่ง น้ำจากโลนี่
แกงไปใส่หญิงแกง
หญิงแกร่งเวอร์ สดชมพู
เอาสิให้เขียนบิลอันนี้ให้แน่เพราะว่า
ต้องเขียน
อะไร
อะไรอันนี้
เออหมายถึงว่าไอ้กิ๊กมันไปซื้อมือละนิดละน้อยแบบนี้มันร่วมมาหอดคนนี้ค่ะ
ออกมาพอได้ใส่เข้าเจ้า <laughs> เขาเจ้าไปซื้อ เครื่องครัวเครื่องอะไรนะคะ
โอ้หนักเด้อหล่ะเอ้ย
โอ้ยหนูก็ค้นแกรงคือกันแล้วนี่
เอาเดี๋ยว
โอ้ยมันขี่เดี๋ยวชุดเด้
ไปไปหอดตลาดนี่ไม่ขายยังไงถามอ่ะ ไปหอดตลาดไม่ขายถามสุดนะ
เดี๋ยวแล้วล่ะ
ยังจะกราบใจ
นั่นละ
เงินแห้งแห้ง
นี่หลงข้างในเราไม่ใช่หลงอ่ะ
เอาแล้วนั่งหามึงเราไปเห็นแล้วก็เลยขึ้นไปห้องแล้ว
แม่เอาแก้วใส่น้ำแข็ง
ล่างความเป็นมุ่ง
บ่ายโมงจ้ะแม่
แต่ว่าอายุมันที่ไหนมาหวัดความมู
โอ้ยดีโต้อยู่ไก่งูเนาะ
อยู่ไก่กงมู
สบายแล้วแม่อยู่ไหนนี่
มันแค่บอกมานอนหอบของลงจากสนามกีฬา
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะปิดคลิปไปก่อนเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ว้าเก่งอยู่ในถังนี่ครับมีเตรียมอันนี้หนึ่ง
เอียงจ้ะ
นี่ไง ตั้งแต่เมื่อนั้นไหม